กินกิน แซ่บแซ่บแซ่บเด้อ <laughs>
อืม ตาจะปิดแล้ว
เอาแล้วเมื่อคืนตอนอาโอนตังค์อ่ะมึงไม่ได้ทวงใช่ไหม
ตา ไม่ทวงจะพูดเอง
โอนเอง
อืม
เออ เรียกเปล่า
ไม่ได้ยินวะ
เหมือนได้ยินนะเหมือนได้ยินแม่เรียกอะแป๊บนึง
อ๋อ กิน ไม่รอนะ ต่อไปเรามาก็
ได้ยินเสียงเหมือนเรียกอะเหมือนแม่เรียก
อืม
กูก็หูดีเหลือเกิน
หูดีหรือหูฝาดฮะ
หูดีกับหูฟัง
อืม
ไข่ โทรศัพท์
อร่อย อันนี้ต้องทุบโต๊ะให้เลยครับ
ต้อง
อื
โอ้โหเจ็บ
ม บอกเลยครับร้านนี้ ฝีมือเด็ดมาก
เหมาะที่จะทำกับข้าวขายไหม
อืม ข้าวไข่เจียวขาย
ไข่ข้าวไข่เจียวไข่เจียวหมูสับ
พอ ตระกูลไข่เจียวอะตระกูลไข่อย่างเดียว
ตระกูลไข่เจียวไข่เจียวหมูสับ
อย่างอื่นไม่มี
ไข่ตุ๋น ไข่ลูกเขยไข่ดาวไข่ทรงเครื่องไข่
ไข่ถึงเครื่อง กระทะ
อะไรวะ
ไข่ป๊กป๊ก
อ้าว เดี๋ยวดูว่า น้ำพริกอร่อยป่ะวะ เดี๋ยวกูต้องบอกแม่ใหม่ละ ว่าต้มยังไงไม่ให้มันแดง ตอนแรกอ่ะหนูแช่เกลือเนี่ยหน่อไม้อ่ะ
อืม
หนูปอกแล้วหนูแช่เกลือ เอาไปต้มมันเป็นสีชมพู นี้เมื่อวานต้ม
อืม
ไม่ใส่เกลือเลย น่ะ ไม่ใส่เกลือเลยนะ ไม่แช่น้ำเกลือไม่ใช่อะไรไปต้มเลย
อืม
ไม่แดง เดี๋ยวต้องบอกแม่ใหม่
มึงเก็บจากสวนเหรอ
เดี๋ยวต้องบอกแม่ใหม่ว่าไม่ต้องแช่เกลือหรอ
อืม ต้องซื้อ นี่หน่อไม้
เนี่ยปลูกกินเองแล้วก็ปลูกขายได้ด้วย
หน่อไม้แพงนะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
หน่อไม้แพงด้วย
เก็บไป ตึงไปเก็บ
ปลาทูหัวกรอบๆเนี่ยอร่อย แต่ทำไมมันต้องเค็มตรงหัวเลย
ไม่รู้อ่ะสงสัยมัน ปากมันอมอ่ะ
มันเค็มตรงหัวอย่างเดียว
ปาก